เข้าไหมเนี่ย โอเคเข้านะทุกคน 13,168 บาทนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Pink Bear นะ วันนี้จะมาเล่นบาคาร่าค่าย Dream Gaming กันนะคะทุกคน เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาถึงด้านในแล้วนะคะ เรามีทุนมา 844 บาทนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาเลือกห้องกันเลยนะคะ เราเลือกห้องที่ 5 นะคะทุกคน DG05 นะ
Welcome to Baccarat. You are on
หมายแรกเราก็ลง player ไปเลยนะคะ
Please deposit. Thank you.
844 บาทนะ ลงหมดหน้าตักเลยนะทุกคน
No more bets, please.
ไม้นี้จะรอดปะเนี่ย โอเค player เข้านะคะทุกคน ได้มาทั้งหมด 1,688 บาทนะ เดี๋ยวไม้ต่อไปเราจะย้ำ player เหมือนเดิมนะคะ ใส่ player ไป 1,688 บาทเลยนะคะ
Insufficient balance. Please deposit.
Bet successful.
Thank you.
ค่ายเนี้ยเล่นง่ายมากเลยนะทุกคน ไปลองเล่นกันนะ
No more bets, please.
เรามาลุ้นไปด้วยกัน โอเค เข้านะทุกคน เข้า player นะ 3,376 แล้วนะคะทุกคน ไม้ที่ 3 นะคะ ไม้ต่อไปเนี่ยนะ เราจะลง banker นะคะทุกคน ลงไปหมดเลยนะคะ 3,376 บาท
Insufficient balance. Please deposit. Thank you.
ยังไงถ้าใครอยากเล่นเว็บเดียวกับเราก็สามารถคลิกลิงก์ที่แปะไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย นะคะทุกคน
No more bets, please.
มันเล่นง่ายจริงๆนะคะ แนะนำเลย โอเค banker เข้านะทุกคน 6,584 แล้วนะคะ ไม้ที่ 4 นะคะ เราจะลง player 6,584 นะทุกคน
Insufficient balance. Bet deposit. Thank you.
ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะทุกคน
No more bets, please.
เข้าไหมเนี่ย โอเคเข้านะทุกคน 13,168 บาทนะคะ จากทุน 844 บาทนะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ